อ่ะโอเควันนี้เป็นยังไงบ้างงานวันนี้
อุ๊ยวันนี้ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวแอนิเมชันซีรีส์ภาคใหม่ล่าสุด
ใช่ ก็ต้องขอบคุณบริษัท Kid and Kid จำกัดนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเจอกับพี่ๆสื่อมวลชนในวันนี้
ใช
แล้วก็ได้มาเจอแฟนๆของเรา
่
แล้วก็ได้ให้กำลังใจกับ Card Fighter
เหล่าการ์ดไฟเตอร์ด้วย
แล้วเราเคยเล่นเกมนี้มาก่อนไหม
อุ๊ย
ว่าเพิ่งมาเล่น
เพิ่งเล่นเมื่อกี้เลยค่ะข้างหลังความจริงพวกหนูเล่นเกมไม่ค่อยเก่งก็ต้องมีคนสอนอ่ะสอน
อ่า
เห็นบอกว่าอยู่หลังเวทีก็มีการ train กันด้วยมีการเรียนรู้กันด้วย
โอ๊ย
ค่ะก็
เรียนรู้ค่ะ
ติดใจมากๆค่ะ เพราะว่าพอเปิดมาปุ๊บโหทำไมการ์ดเกมอะไรทำไมสวยขนาดนี้
การ์ดสวยมาก
ก็เลยคิดว่าจะ เอาไปเล่นที่บ้านแล้วก็ สอนทุกคนเล่น
ก็ต้องให้ลูกแก้วสอนหนูเล่นแล้วล่ะค่ะ
ได้ค่ะได้สบายอยู่แล้ว
ได้
อย่างนี้พี่อันดาก็ต้องหาเวลาไปเล่นกับน้องหรือเปล่า
อุ๊ยความจริงหนูก็มีเวลาเสมอแหละ
มีเวลาสักสอง
สอนหน่อย สักสองสามนะ
อ่ะแล้วพอได้เล่นแล้วเปิดใจให้เกมการ
อุ้ยจริงๆจริงๆตัวลูกแก้วเองคือชอบแบบว่าความเป็นญี่ปุ่นมาตั้งนานแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอาหารญี่ปุ่นหรือว่าอนิเมะคือดูกับครอบครัวตลอดเลย
โอ้ย ใช่
แล้วพอได้เล่นเกมการ์ดปุ๊บเอาแล้วต่อไปนี้นะคะ every day every night <laughs> เตรียมตัว
ส่วนหนูก็คือหนูอะเล่นเกมไม่ค่อยเก่งแต่ว่าถ้ามีคนมาสอนหนูก็อยากจะเล่นค่ะก็เปิดใจที่จะเล่นเกมแล้วก็
จริงๆมันเล่นง่ายด้วยค่ะเพราะว่าเป็นสำหรับแบบว่าเขาเรียกว่า
ใช่ มือใหม่ด้วย
quick card deck เลยมือใหม่สามารถเล่นได้แล้วก็สามารถพัฒนาต่อไปสำหรับมืออาชีพ
ใช่แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยค่ะใครแบบเพิ่งเริ่มเริ่มเหมือนหนูเนี่ย
เป็นแบบนักกีฬาแข่ง แนะนำเลย
ใช่
อ่ะงั้นให้สาวๆฝากแฟนๆหน่อยสิแบบว่าหันมาเล่นเกมการ์ดกันดู
ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจมาเล่นเกมการ์ดนะคะเพราะว่าได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆได้พบเพื่อนใหม่ด้วยเวลาเรามาเล่นเงี้ยแลกเปลี่ยนกันหรือว่ามาเป็นกิจกรรมในครอบครัวก็ได้
ใช่ก็เหมือนแบบว่าเราได้เล่นกีฬาไปด้วยแล้วก็เหมือนได้ใช้เวลาร่วมกันมันก็แบบ
ใช่ก็อบอุ่นด
สนุกอบอุ่นดีต่อใจนะคะแล้วก็แน่นอนภาพสวยเล่นง่ายราคาย่อมเยาบอกเลยถ้าไม่ได้เล่นก็พลาดแล้วนะคะ
ี สุดยอด เดี๋ยวคุยกับลูกแก้วนะไม่รู้เรื่องหรอก
ใช่แล้ว <chuckles>
อ่ะวันนี้แฟนๆก็มาให้กำลังใจล้นหลามเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาหามาเจอกันแบบว่า ตามมาหลายๆงานเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะที่แบบว่าคอย support เราคอยมาหาเราให้กำลังใจเราเสมอถึงแฟนๆที่ไม่ได้มาก็ยังแบบส่งกำลังใจมาตล่อดเลยค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้เจอเหมือนได้เติมพลัง
ใช จริงค่ะแบบเพิ่งเจอไปก็คิดถึงอีกแล้วอยากเจออีกแล้ว
แล้วปากหวานเนาะ
อืม
อ่ะไปทัวร์สี่ภาคมาเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยนี่เราจะพลาดวาที่สามแล้วค่ะพรุ่งนี้
ใช่
วันนี้เราจะไปหาดใหญ่
เรา หาดใหญ่
อ่ะเตรียมตัวยังไงบ้างสาวๆลงใต้นะลอง
หนูต้อง
แน่นอนว่าไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ <chuckles>
แล้วเราก็ต้องฝึกพูดภาษาใต้มาแล้วค่ะแบบว่าเติมแรงใจ
อ่า อร่อยนี่ อ่า
พี่บ่ ใช่ไหมเอ้ยใช่ไหม
ใช่พี่พูดอะไรก็ใช่หมดละค่ะ
โอ้ยเราก็ปากหวานไม่เบา
อ่ะอย่างล่าสุดขึ้นเหนือมาเป็นไงบ้าง
ก็ข้าเจ้ากลายเป็นสาวเชียงใหม่เล
สาวเชียงใหม่ แอมบอกเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
ย อ่าก็สนุกมากๆค่ะเพราะว่าอย่างเพื่อนเรา
เป็นใช่เป็นชาวเชียงใหม่เลย
นุ่นนะคะก็เป็นชาวเชียงใหม่
น้องเขาก็จะแบบผ่านตรงนั้นพี่เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้นะตรงเนี้ยเดี๋ยวเลี้ยวไปทางเนี้ยโรงเรียนหนูอะไรเงี้ย
แล้วเราก็ไปเที่ยวหน้ามอด้วยค่ะก็คืออาหารเยอะมาก
ใช่ ข้าวซอยอร่อยค่ะ
แล้วเราก็ได้ลองกินแหนมด้วยนะคะก็คือติดใจอีกคราว <laughs> อยากไปอีกอยากไปอีกอ่ะ
จริง
เล่าหน่อยสิเป็นยังไง spoil หน่อยสิเป็นแฟนชาวเหนือให้การต้อนรับยังไงบ้าง
อุ้ยเขาใช่ค่ะน่ารักมากแล้วก็สอนพวกหนูพูดภาษาเหนือด้วยแบบ
อบอุ่นมาก
น่าฮักขนาด
ใช่
เนอร์
ถึงว่าเราพูดผิดแฟนๆก็ยิ้มก็สอน <laughs> ใจดี
เขาก็ยัง ใช่ เขาก็ใจดีพูดใหม่สอนใหม่
อ่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเจอแฟนๆชาวใต้แล้วฝากหน่อยสิฝากให้แฟนๆมาเจอเราหน่อย
อุ้ย
แฟนชาวใต้ค่ะ พวกเราก็รอเจอทุกคนอยู่นะคะตอนนี้เราก็มีการแบบว่าฝึกภาษาใต้ช่วงนี้ก็แบบเปิดเพลงใต้ฟังด้วย
ใช่ อุ้ยใช่
แล้วก็รอไป Check In กินไก่ทอดหาดใหญ่อยู่
ก็มาเติมแรงใจกัน
<laughs> มาเติมแรงใจกันเด้อ
ให้ พวกเราภาษาใต้ว่าไงคะพวกเราด้วยนะคะ
พวกเฮาหมูเฮา <laughs> คือพวกเรารอเจอทุกคนนะคะก็มาให้กำลังใจแล้วก็มาใช้เวลาด้วยกันมาแบ่งปันความสุขด้วยกันนะคะรอเจอทุกคนอยู่ค่ะคิดถึงมาก
ใช่ค่ะ มาสนุกกัน คิดถึงนะคะ
ใต้เสร็จแล้วเห็นบอกว่ามีอีสานต่อเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นจังไดอะเนาะความฮัก
ก็ ชาวขอนแก่นเฮ้ยวันนี้เขาซื้อบัตรวันนี้ตอน 4 โมงเย็น
ใช่ มีทั้ง VIP แล้วก็ Regular เลยนะคะ
ใช่ที่ขอนแก่นนะคะ ก็คิดฮอดขนาด
เตรียมตัวยังไงบ้างล่ะคะกับขอนแก่น
โอ้ยพอดีเรามีน้องแพรวาที่ไปด้วยเขาค่อนข้างจะเป็นคน local เขาก็จะแบบ เปิดเพลงตั้งแต่อยู่เหนือแล้วเขาก็เปิดเพลงอีสานแล้ว พี่ทีมงานแล้วก็ชาวอีสานด้วยเขาก็
จุกรูเนี่ย
อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างม่วนจอยค่ะก็อยากจะไปม่วนจอยกับ
เพื่อนจอย
พี่ๆน้องๆชาวอีสานด้วยนะคะ
warm up เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไหนเริ่ม
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
โชว์สเต็ป
แล้วหลังจากนี้เราจะได้เห็นผลงานอะไรของสาวๆอีกบ้าง
อุ้ย
อุ๊ยเราก็มีไปจอยสมทบกับ พี่มอสพี่แบงค์จากเรื่องมังกรกินใหญ่นะคะเรื่องต่อไปของเราก็คือเพียงชลาลัย Sunset Vibe ค่ะก็เป็นซีรีส์จากค่าย
เพลงชลาลัย
Star Hunter Entertainment นะคะ <laughs> เริ่มรัวค่ายของพวกเราเองค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะเพราะว่าสนุกแน่ๆค่ะมีแบบว่าความเชื่อ
ใช่ ความเชื่อด้วย
เกี่ยวกับ พญานาคด้วย
แล้วก็ for Inter Fan เราจะมี fan meeting หุย ซึ่งเราสามารถบอกได้ไหมแต่ว่ามีไปหลายประเทศอยู่ค่ะก็ ติดตามแล้วก็ไปเจอพวกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เราก็เหมือนเราแบบว่าได้ทำตามความฝัน step by step แล้วซึ่งปีนี้เราก็ plan ว่าจะไปเจอกับแฟนๆรอบโลกเลยก็ฝันเรากำลังเป็นจริงแล้วค่ะ
แฟนๆถามมาแล้วซิงเกิลล่ะซิงเกิลสองของพอสมอสจะมีมาหรือยัง
คือพวกหนูอะแอบได้ฟัง demo แล้ว
อืม
แต่ว่า จะเมื่อไหร่ก็รอติดตามนะคะ
รอดู
ก็ยังไงก็ฝากพวกเรานอกจากพวกเราที่แสดงซีรีส์เราก็มีคอสมอสเพื่อนๆด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีเพลงออกมา
สุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานหน่อยถ้าแบบใครคิดถึงให้กลับไปย้อนดูพี่ว้าก่อนก็ได้
บุ้ย
ก็พี่วาคารักหนูได้ไหมนะคะ ถึงจะจบไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ยังสามารถดูย้อนหลังได้ทางอาชีแล้วก็ VTV
VTV ค่ะแล้วก็
ค่ะมีเวอร์ชันแบบ uncut ด้วย
สามารถดูได้ทาง YouTube ของช่อง Star Hunter ด้วยนะคะ for Inter Fan
ใช่ค่ะก็เราก็ได้เจอกันทุกวันเลย ดูได้ทุกวันเลย
เอ้ย ใช่
อ่า
คิดถึงเมื่อไหร่ก็แวะมา แต่ไม่คิดถึงก็แวะมาได้นะคะ
ที่ Star Hunter อยากฝากทุกคนด้วยนะคะ ติดตามพวกเราได้ทาง Star Hunter Official ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะ เออได้ใจค่ะหนึ่งสองสาม ได้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะแล้วจะซ้ายก่อนไหมคะขวาก็ได้ค่ะขวา
ได้ จะขวาโอเคหนึ่งสอง
ขวานะคะ